ห้องปฏิบัติการทันตกรรมยุคบุกเบิกของไทยสมัยรัชกาลที่ 3 พร้อมจัดวางเครื่องมืออุปกรณ์จริงสมบูรณ์แบบ มีจัดแสดงให้ชมเฉพาะที่สิรินธรทันตพิพิธแห่งเดียวเท่านั้น รวมทั้งจัดแสดงวิวัฒนาการทันตกรรมของเอเชีย ทั้งจีนที่นิยมฝังเข็มรักษาฟัน อินเดียเริ่มรักษาฟันด้วยเครื่องมือพิเศษที่ดูธรรมดา เพื่อเจาะหนองออกจากฟันและเหงือก และไทยเริ่มรักษาฟันผุด้วยตะกั่วแท้ซึ่งผู้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์เน้นเสนอเนื้อหาผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย
มันจะง่ายต่อการจดจำนะคะ อย่างเช่นเรามีการจำลองเอาโมเดลมาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทำฟัน มีการใช้ mirror screen ก็คือกระจก ซึ่งสามารถที่จะเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังได้ แล้วก็เราจะใช้ระบบวิดีโอ Magic Vision ซึ่งจะง่ายต่อการเข้าใจ นะคะในเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก
เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ดึงดูดผู้ชมมากขึ้น ผู้จัดสร้างจึงนำแอนิเมชันมาประยุกต์ฉายเทียบเคียงกับหุ่นมนุษย์ครึ่งตัวบน เพื่อให้ผู้ชมสนใจตระหนักว่าปัญหาสุขภาพช่องปากสามารถลุกลามไปกระทบกับอวัยวะอื่นของร่างกายได้ สิรินธรทันตพิพิธไม่ได้เปิดให้ผู้เข้าชมมาเดินดูอย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถสัมผัสจับต้องความรู้ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้ ตัวอย่างเช่นแบบจำลองฟันที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนี้นะครับ ยิ่งทำให้เด็กๆที่เข้ามาเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์ไม่รู้สึกเบื่อ ที่สำคัญยังได้รู้จักวิธีการรักษาสุขภาพในช่องปากได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ พื้นที่ 620 ตารางเมตร ได้รับการจัดสรรเป็นสิรินธรทันตพิพิธ ด้วยงบประมาณก่อสร้างจากเงินบริจาค 39 ล้านบาท แบ่งจัดแสดงเป็น 5 ส่วน ด้วยข้อมูลและอุปกรณ์เครื่องมือจริง เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลทางทันตกรรมของกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขง และประชาคมอาเซียน
ก็คือเรื่องให้เขาตระหนักถึงการมีสุขภาพช่องปากที่ดีนะคะ เพราะว่าในแต่ละนิทรรศการที่เรานำมาจัดแสดงเนี่ยเราต้องการให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในนิทรรศการด้วย เราจะรับเข้าสู่ AEC นะคะ ซึ่งของคณะทันตแพทย์เราเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของลุ่มน้ำโขงก็คือในกลุ่มของทันตแพทย์ทั้งหมดในส่วนของลุ่มน้ำโขงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีทันตแพทย์จากลุ่มน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นลาวพม่านะคะจีนเนี่ยเข้ามาดูงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะนำชมในส่วนของวิวัฒนาการในเกี่ยวกับเรื่องทางด้านทำฟัน
อัตราส่วนปัจจุบันของไทย ทันตแพทย์1คนต้องดูแลผู้ป่วยในช่องปากถึงครึ่งหมื่น การสร้างความตระหนักให้ประชาชนรักษาสุขภาพในช่องปาก จึงดีกว่าการเร่งเพิ่มจำนวนทันตแพทย์ ซึ่งประชาชนสามารถร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยในช่องปากได้ ด้วยการเรียนรู้สร้างความตระหนักและถ่ายทอดต่อกับสิรินธรทันตพิพิธ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่อาคารคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ถนนโยธีเขตราชเทวี ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่ 9:30 น.ถึง 16:30 น.เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ พัชระวันสามงาม ถ่ายภาพ ชาญวิทย์ ลภโต ข่าวจริง Spring News รายงาน
ผู้ปกครองท่านไหน